สวัสดีค่ะ ปอเองค่ะ วันนี้นะคะ ปอจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับรถ FRR พ่วงค่ะ เป็นพ่วง2เพลานะคะ เดี๋ยวปอจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับรถคันนี้กันค่ะ รถ FRR Max Torque ตัวนี้นะคะ จะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้าค่ะ ที่ 2,600 รอบต่อนาที มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 637 นิวตันเมตรค่ะ ระบบเบรกของรถคันนี้นะคะ จะเป็นระบบเบรกแบบ Air Over Hydraulic ค่ะ หรือที่เราเรียกกันแบบระบบเบรกแบบ Jiffy นี่เองค่ะ พร้อมเบรกไอเสีย ภายในรถคันนี้นะคะจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะเป็นแอร์นะคะ แล้วก็วิทยุ CD MP3 นะคะ ซึ่งตรงนี้เราจะรับประกันกับทางบริษัทอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ตรงนี้จะมีแอร์แบ็ก1ลูกนะคะ ซึ่งทำงานพร้อมกับเข็มขัดนิรภัยค่ะ ถังน้ำมันของ FRR นะคะ จะบรรจุอยู่ที่ 100 ลิตรค่ะ เติมน้ำมันดีเซลนะคะ จะเป็น B10 หรือว่าเป็น B7 ก็ได้ค่ะ แบตเตอรี่นะคะเราจะมีให้ทั้งหมด 2 ลูกนะคะ จะเป็น 12/70 โวลต์ค่ะ รถ FRR พ่วง 2 เพลาคันนี้นะคะ จะรับน้ำหนักได้ทั้งหมดอยู่ที่ 37 ตันค่ะ ตัวแม่นะคะจะอยู่ได้ที่ 15 ตันนะคะ ตัวลูกจะอยู่ที่ 22 ตันนะคะ ถ้าเราหักน้ำหนัก ตัวถังออกแล้วนะคะ ลูกค้าจะบรรทุกได้ทั้งหมด 26 ตันค่ะ สินค้าที่จะบรรทุกได้นะคะ เหมาะกับหินดินทรายนะคะ ที่ต่อตัวถังเป็นประเภทดัมแบบนี้นะคะ รถคันนี้นะคะจะมีความยาวนะคะ ในส่วนของตัวแม่นะคะ จะมีความยาวอยู่ที่4เมตร3นะคะ ส่วนตัวลูกพ่วงนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่5เมตร90ค่ะ รัศมีวงเลี้ยวนะคะ จะแคบสุดอยู่ที่ 5.5 เมตรค่ะ เพลาข้างและเฟืองท้ายนะคะ จะมีขนาดใหญ่ แข็งแรงทนทาน พร้อมกับอัตราทดสูงสุดอยู่ที่ 6.143 ให้แรงบิดสูงสุดค่ะ มีความสามารถในการปีนป่ายนะคะ มีมุมปีนป่ายสูงถึง 35.7 องศาค่ะ รถคันนี้นะคะจะมีการรับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ เพียงแค่ลูกค้านำรถเข้าศูนย์บริการทุกๆ 20,000 กิโลนะคะ เราจะมีคูปองส่วนลดค่าแรงค่าอะไหล่ให้กับลูกค้าค่ะ ทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ วันนี้นะคะปอก็พาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับรถ FRR พ่วง 2 เพลาคร่าวๆแล้วนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมอย่างอื่นหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาที่เบอร์ 036512788 นะคะ หรือจะที่เพจ Facebook รถบรรทุก isuzu สิงห์บุรีค่ะ ก็วันนี้นะคะขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ